ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสคนร้ายก่อเหตุยิงช้างป่าจนล้มลงหนึ่งตัวคาดว่าเป็นช้างที่ออกจากป่ามาหากินในสวนผลไม้ของชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านประเองหมู่ที่สองตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปยังเชิงเขาเมาแต่ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองร้อยเมตรหลังได้รับแจ้งว่ามีช้างป่าเพศเมียถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่บริเวณศีรษะและขาหลังด้านซ้ายที่บริเวณโขดหินข้างลำธาร ขณะที่นายวิโรจน์ สิริอุมากุลหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยพันเอกอิสราจันทกระยอมผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า นำสัตวแพทย์เข้าทำการรักษาบาดแผลและให้น้ำเกลือ จากลักษณะบาดแผลคาดว่าถูกยิงมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันโดยเฉพาะขาหลังด้านซ้ายถูกยิงจนหักจนไม่สามารถพยุงตัวหรือช่วยเหลือตัวเองได้และตายลงในเวลาต่อมา สำหรับช้างตัวนี้คาดว่าลงจากเขามากินผลไม้ที่สวนของชาวบ้านซึ่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติกล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าช้างมาด้วยกันสามตัวโดยอีกสองตัวที่เหลือเป็นตัวผู้หนึ่งตัวและลูกไม่ทราบเพศที่อยู่ ที่ยังไม่หย่านมอีกหนึ่งตัวขณะนี้ได้ขึ้นไปหากินบนเขาตามเดิมแล้วค่ะ